ลำไส้ใหญ่ของเราวางตัวโดยที่ ช่วงต้นของลำไส้จะอยู่ด้านขวามือ แล้วเขาก็จะ วางตัวขึ้นมาในแนวนอน พาดมาด้านซ้าย แล้วก็ลงมา เชื่อมต่อไปยังทวารตรงจุดนี้ เรามาใช้วิธีนวดเพื่อกระตุ้นลำไส้ เพราะว่าลำไส้ของเราถ้าเราอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยขยับร่างกาย ระบบย่อยอาหารก็จะทำงานได้ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ก็ใช้วิธีการนวดท้องกระตุ้นระบบย่อยอาหาร โดยที่จุดที่เราจะนวดจะด้านบน ตรงปลายซี่โครงของเรา แล้วก็ด้านล่างจะมีกระดูกสองจุดตรง ใกล้ๆกับหน้าท้องตรงนี้นะ กับกระดูกสะโพกตรงนี้ เราจะไม่นวดกดลงไปที่กระดูกซี่โครงแล้วก็กระดูกสะโพก เราจะใช้วิธีนวดบริเวณเฉพาะช่วงท้องตรงนี้ค่ะ